สวัสดีครับ ผม Pop Woravit เจริญพลนภาชัยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับกีตาร์ Shure รุ่น Standard Pro Gen 2 นะครับ ตัวนี้เป็นทรง modern สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอขาวนะครับ body ตัวนี้มี frame แปะ top ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูสเปคกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับตัวนี้ แน่นอนตัวนี้จะเป็นคอขาวเป็นเมเปิลนะครับ fingerboard ก็เป็น maple body ตัวนี้นะครับจะเป็นไม้ okoume แปะด้วย frame maple นะครับปิกอัพเป็น Sing Sing Hum ยองเป็นวินเทจนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกบิดตัวนี้สำคัญเลยเป็นล็อกสายนะครับ การเก็บ fret ต่างๆ เหลาคอนี่ผมว่าบอกว่าเนียนครับ นี่สะดุดเลย fret ตัวนี้ก็จะเป็น จัมโบ้ นะครับ ตัวนี้ งานดีทีเดียว selector จะเป็น 5 ทางนะครับ1 volume 1 โทนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันดูสำหรับปิกอัพตัวบนเลย นะครับ เสียง Strat ดีแท้ๆเลย เสียงเพราะนะครับ เดี๋ยวลองตัวล่างก่อน ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ต้องเรียกว่า เนื้อเสียงโอเค ฟังออกมาโอเคนะ แล้วก็ไม่ เบสไม่เยอะมาก ออกคมๆก็อาจจะเป็นเพราะคอเป็นเมเปิลด้วยนะครับ เสียงเพราะดีนะครับ เดี๋ยวลองแก๊กผสมดู อันนี้แก๊กกลางนะครับ อันนี้แก๊กผสมนี้ สำหรับเสียง clean ตัวนี้เป็น Strat ต้องบอกว่าเสียงเป็น Strat ดีๆตัวหนึ่งเลยนะ ฟังออกมามีความ twang ครบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวบนนี่ character จะเป็นออก modern modern ด้วย เสียงดีครับ เดี๋ยวลองเป็นไดดู สำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับ เสียงไดนี่ก็ออกมา ดีทีเดียวต้องบอกดีทีเดียวนะครับ ไม่อาจจะไม่แรงมากนะครับ ก็ คุมง่าย คุม sound ง่าย แล้วก็การเคลื่อนตัวบน fingerboard นี่เล่นง่ายมากทีเดียวนะครับ คอเล็กนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้ราคาไม่แรงสวยงาม ยังไงก็ไปลองด้วยตัวคุณเองนะครับ